ระอุ อียิปต์เคลื่อนพล สี่หมื่น พร้อมรบ หลังอิสราเอลประกาศยึดถึงไคโร วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar เป็นเรื่องแล้วนะคะ อิสราเอลกำลังเจอกระแสต่อต้านครั้งใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้านอย่างอียิปต์อย่างไม่ได้คาดคิดมาก่อน เมื่ออิสราเอลปฏิเสธแผนหยุดยิงที่อียิปต์และกาตาร์ผลักดัน เปิดฉากเดินหน้ายึดกาซาแบบเต็มรูปแบบเลย ก็ต้องการจะผลักดันให้ชาวปาเลสไตน์หนีเข้าคาบสมุทรไซนายพื้นที่ของอียิปต์ ทางการอียิปต์เคลื่อนไหวทันที เจ้าหน้าที่ทหารแจ้งกับสื่ออาหรับหลายฉบับว่ากองทัพอียิปต์อยู่ในระดับการเตือนภัยสูงสุดจากที่เราเคยเห็นในรอบหลายปี เนื่องจากอิสราเอลได้แสดงความอหังการโดยไม่สนใจหน้าไหนประกาศยึดกาซาและจะยึดแผ่นดินเพื่อนบ้านเพื่อจะต้องการบรรลุเป้าหมายความทะเยอทะยานของอิสราเอลเอง มีสองประเด็นเท่านั้นนะคะที่ทำให้อียิปต์ไม่พอใจอิสราเอลหนักมากมากขึ้นทุกที เนทันยาฮูได้ประกาศแผนสร้างอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่หรือ The Greater Israel ด้วยการจะยึดแผ่นดินเพื่อนบ้านอาหรับรอบๆรวมถึงอียิปต์ด้วย เรื่องนี้สร้างความโกรธเกรี้ยวต่อรัฐบาลอียิปต์มาก นอกเหนือจากประกาศต่อต้านแผนยึดกาซาทั้งหมดด้วย ล่าสุดแหล่งข่าวทางทหารระดับสูงของอียิปต์เปิดเผยกับสื่อ Middle East Eye นะคะ ว่าอียิปต์นั้นได้ส่งกำลังทหารเพิ่มเติมไปตามแนวชายแดนที่ติดกับฉนวนกาซา ท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นว่าแผนการยึดครองฉนวนกาซาสมบูรณ์ของอิสราเอลจะกระทบถึงอียิปต์แน่นอน เขาบอกว่าขณะนี้มีทหารอียิปต์ราว สี่หมื่น นาย ประจำการในคาบสมุทรไซนายเหนือประชิดชายแดนที่ติดกับกาซาจำนวนนี้สองเท่ากับจำนวนที่ได้รับอนุญาตและลงนามสัญญาภายใต้สนธิสัญญาสันติภาพอียิปต์อิสราเอลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ตอนแรกอิสราเอลฉีกข้อตกลงนี้ยึดราฟา ยึดเขตกันชนในราฟา อียิปต์ก็ทำท่าขึงขังสุดท้ายก็เฉยตามคำร้องขอของสหรัฐ แต่ครั้งนี้สถานการณ์มันไม่เหมือนกัน ตามคำสั่งโดยตรงของประธานาธิบดีอับเดลฟาตาห์อัลซิซี ในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุด และภายหลังการประชุมกับสภาสูงสุดของกองทัพและสภาความมั่นคงแห่งชาติอียิปต์จึงประกาศคำสั่งเตรียมพร้อมขั้นสูงสุด เขากล่าวว่าการที่อิสราเอลต้องการรื้อถอนฮามาสในฉนวนกาซาและบังคับให้ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากอพยพออกไปจากแผ่นดินเกิดของตัวเองนั้น อียิปต์ปฏิเสธจุดยืนนั้นอย่างเด็ดขาด เขาบอกว่าอียิปต์ยืนกรานว่าการระดมพลนั้นเป็นไปเพื่อจะป้องกันตัว และก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่ว่าการโจมตีใดๆ ที่ล้ำเข้ามาในดินแดนของอียิปต์จะต้องได้รับการตอบโต้อย่างหนัก แหล่งข่าวยังบอกอีกว่าตอนนี้ทั้งยานเกราะ ทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ กองกำลังหน่วยรบพิเศษ รถถัง เอ็ม หกสิบ ถูกจัดส่งไปชายแดนติดเมืองราฟา ติดชิกสเวตเมืองที่อยู่ติดกับกาซา ติดกับราฟาตอนใต้ รวมทั้งบริเวณหมู่บ้านอัลจุราใกล้ชายแดน รั้วกาซาเลย พร้อมปะทะกองกำลังอิสราเอลหากละเมิดข้ามแดนของอียิปต์ในทุกกรณี ไม่ได้บอกนะคะ ถ้าชาวกาซาหนีภัยออกมาอียิปต์จะทำยังไง แต่บอกชัดเจนว่าจะลุยอิสราเอล ก่อนหน้านี้อียิปต์ได้แสดงความไม่พอใจอย่างยิ่ง ต่อแผนการขยายดินแดนของอิสราเอล เนทันยาฮูได้ประกาศแผนสร้างอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่โดยระบุพื้นที่เป้าหมายเป็นประเทศอาหรับ ใน list ที่จะบุกยึดน่ะมีอียิปต์อยู่ด้วยค่ะ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาอียิปต์ก็เลยออกมาประณามคำพูดของเนทันยาฮูเรื่องจะสร้างอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่ เรียกร้องให้ชี้แจงอย่างเป็นทางการ และเตือนถึงการเผชิญหน้าในภูมิภาคเพราะ จะไม่มีใครยอมให้ใครยึดแผ่นดินได้ตามอำเภอใจ พอกระทบผลประโยชน์ชัดๆนะคะ เพราะประกาศโจ่งแจ้ง ไม่สนใจไม่เกรงใจ จึงเริ่มขยับไม่พอใจ ที่จริงเมื่อก่อนไม่ใช่อิสราเอลไม่พูดนะคะ พูดมาหลายครั้งละกลางสหประชาชาติด้วย ก็ได้แต่ประณามวิพากษ์วิจารณ์อย่าคิดว่าไม่เป็นจริง เพราะคิดว่ามีการคุยกัน มีดีลลับกัน เพื่อจะร่วมกันครอง ภูมิภาคตะวันออกกลางใหม่ ใช่หรือไม่ แต่วันนี้ด้วยความอหังการของเนทันยาฮู เปิดปากชัดเจนว่าผู้อื่นนั้นเป็นแค่บริวาร ศูนย์กลางอำนาจในภูมิภาคใหม่จะต้องคือยิว สหรัฐ และอิสราเอลเท่านั้น การประกาศแผนการสร้างอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่นี้ เนทันยาฮูพูดในระหว่างที่สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ไอ ยี่สิบสี่ News ของอิสราเอล ประกาศอย่างแข็งขัน ต่อวิสัยทัศน์ขยายอาณาเขตเพื่อสร้างอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่เขย่าภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นักวิจารณ์กล่าวว่าการนำเสนอแผนการเหล่านี้จะลบล้างแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐ และลบปาเลสไตน์จากแผนที่โลกอย่างถาวร และจะแทนที่ด้วยอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่ ยกระดับวิสัยทัศน์การครอบงำภูมิภาคอย่างโจ่งแจ้ง จะเกรงใจใครจะกลัวใครในเมื่อสหรัฐผงาดง้ำสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไข กระทรวงการต่างประเทศอียิปต์ยังย้ำอีกว่าสันติภาพจะสามารถบรรลุได้ด้วยการยุติสงครามในฉนวนกาซาและกลับเข้าสู่การเจรจานำไปสู่การจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ตามพรมแดนวันที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบ คือตามพื้นที่ในแผนที่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งก็คือ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เยรูซาเล็มตะวันออกก็ต้องเป็นเมืองหลวงของปาเลสไตน์ นอกจากนี้สันนิบาตอาหรับและองค์กรความร่วมมืออิสลามยังกล่าวถึงคำพูดของเนทันยาฮูว่านี่คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติอาหรับและเป็นการละเมิดหลักการกฎหมายของสหประชาชาติพร้อมเตือนว่าคำพูดนี้ตอกย้ำความคิดแบบอาณานิคมและบ่อนทำลายความคิดริเริ่มเพื่อสันติภาพสิ่งนี้จะเจอการตอบสนองกลับอย่างคาดไม่ถึงเป้าหมายการขยายอำนาจของเนทันยาฮูก่อให้เกิดกระแสความไม่พอใจทั่วภูมิภาคจอร์แดนประณามคำพูดของเนทันยาฮูว่าเป็นการยั่วยุที่อันตรายอย่างยิ่งละเมิดอธิปไตยและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนซาอุดีอาระเบียออกมาประณามและปฏิเสธโครงการขยายอำนาจของอิสราเอลที่หวังจะยึดครองแผ่นดินเพื่อนบ้านอาหรับขณะที่กาตาร์ออกมาประณามและบอกว่าคำกล่าวนี้สะท้อนถึงความเย่อหยิ่งและปลุกปั่นความตึงเครียดในภูมิภาคและนี่คือสารตั้งต้นของการประทุสงครามใหญ่ในตะวันออกกลางที่ทำให้โลกอาหรับไม่อาจจะทำแค่ตะโกนประณามอิสราเอลอีกต่อไปแล้วและไม่อาจจะนั่งดูอิสราเอลยึดกาซาเบ็ดเสร็จได้อีกต่อไป
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม